นางสาววิริฒิพา ภักดีประสงค์หรือวุ้นเส้น พร้อมนางสาวปณิตา พัฒนาหิรัญหรือหนิง และนางสาวเบญจกิติ เมฆแสน ผู้ก่อตั้งและเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เดินทางมาพบตำรวจไซเบอร์ หลังตำรวจเข้าจับกุมโกดังที่มีการแอบอ้างชื่อผลิตภัณฑ์ของตนเอง ไปเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา โดยตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้ตรวจค้นบริเวณคลังสหไทย ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยค้นพบผลิตภัณฑ์ของกลางเครื่องสำอางผิดกฎหมาย รวม 4,491 ชิ้น มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เบื้องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้เช่าเป็นคนไทยหรือเป็นทุนจีนสีเทา ขณะที่นางสาวปณิตาได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าสินค้าเครื่องสำอางจากต่างประเทศที่นำเข้ามาว่า ในการทำธุรกิจนั้นมีขั้นตอนยุ่งยากและเข้มงวด แต่เหตุใดเจ้าหน้าที่จึงละเลยปล่อยให้คนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายอย่างง่ายดาย ส่งผลทำให้คนที่ทำธุรกิจถูกกฎหมายเดือดร้อน และด้านนางสาววิริฒิพาได้กล่าวถึงกรณีการแอบอ้างดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อแบรนด์อย่างมาก จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบหาต้นตอให้พบ เพื่อเอาผิดและไม่ให้มาก่อเหตุอีก เบื้องต้นพันตำรวจเอกปรีดาคงจัดรองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ได้กล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีเจ้าของร้านค้าออนไลน์คนใดแสดงตนว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ผิดกฎหมาย ซึ่งจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานส่งมอบให้แก่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางพลีเพื่อออกหมายเรียกเจ้าของร้านค้าออนไลน์ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา รวมถึงจะเร่งขยายผลจับกุมในรายอื่นๆต่อไป
ที่นี่ได้อย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยต้องมาถึงที่นี่ที่จะอยากให้เขาหาต้นตอได้จริงๆ ก็คือต้องมาเดี๋ยวก็คงต้องมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะว่าขั้นตอนต่อไปที่เขาจะทำคืออะไรบ้าง
เราทำธุรกิจกว่าเราจะขออย.ได้
กว่าเราจะ
กว่าเราจะ
กว่าจะนำเข้า
ของมาจากเกาหลี
เอาของเข้าประเทศได้โอ้โหกว่าจะได้เนี่ย
ใช่
มันหลายขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนแบบ
มันหลายขั้นมัน็ยากมากจริง
เป นมันยากมากแล้วทำไมอยู่ๆมันถึงมีสินค้าประเภทที่เข้ามาก็ไม่เข้ามาผิดกฎหมายไม่มีอย.ไม่ได้ผ่านกรมศุลกากร แล้วมาขายแล้วก็ทำความเดือดร้อนให้กับ คนไทยเองที่ เราตั้งใจจะทำมาหากินแล้วทำถูกต้องตามกฎหมายซึ่งหนิงเชื่อว่ามันไม่ใช่มีแค่เซวาเท่านั้นที่โดน
ๆทำมาหากิน ใช่
ซึ่งมันกว่ามันจะผ่านขั้นตอนแล้วพอมันเจอลักษณะแบบนี้ มันไปพลาดอยู่ที่จุดไหนอะ เข้าก็ไม่เสียภาษีอย.ก็ไม่มี
โกดังก็ให้เก็บของ
โกดังก็ให้เก็บของ
ใช่ แล้วก็มาสวมสิทธิ์พวกเราอีกโดยใช้ชื่อเป็นเซวาแล้วเราก็เสียอีกเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งเป็นเซวาเขาส่งเป็นสินค้าของเขาไปอีกก็คือไม่ต้องลงทุนโฆษณาเลยก็คือใช้ของพวกเรา
มันก็จะเสียหายกับพวกเราใช่ทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งตัววุ้นกับพี่หนิงด้วยไง